ถ้าหากคุณพบกับแรนดอมนี้ เชื่อมต่อพลังงานแล้วเรามาฟังคำทำนายดูสิว่าอะไรกำลังจะเกิดกับคุณ ดูดวงส่วนตัวคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักมาได้เลยนะคะ ช่วงนี้บอกเลยว่าเงินหมุนคล่องขึ้นแล้วนะ แล้วก็ลักษณะนี้นั้นเนี่ยนะคะ ตัวคุณอยู่ในช่วงของการที่มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ถ้าเกี่ยวกับความสัมพันธ์นั้นเนี่ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่อยู่ในช่วงของการปรับตัว แต่เดี๋ยวจะมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทาง หรือจะมีเรื่องราวอะไรปรับเปลี่ยนชีวิตคุณแล้วนะ ดังนั้นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นเนี่ยบอกเลยว่าความรู้สึกที่คุณกำลังผิดหวังเสียใจ หรือคุณกำลังโฟกัสในเรื่องที่คุณสูญเสียอะไรไป สิ่งดีๆนั้นยังมีอยู่ดังนั้น หลังจากนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับงานใหญ่ค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ดีลแบบยากเย็นมาแสนนาน มีโอกาสเหลือเกินค่ะที่คุณจะได้รับความยุติธรรม มีข่าวดีและถ้าคุณมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับการต้องการชัดเจนหรือเคลียร์ประเด็นอะไรต่างๆก็ตาม หลังจากนี้คุณจะได้รับการเคลียร์ คุณจะได้รับชัยชนะ และคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณนั้นเนี่ยได้พยายามมาแสนนาน ดังนั้นปรับพลังงานตัวเองให้พร้อมรับโชค รับทรัพย์ และรับความสำเร็จนะคะ